กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมนะ เกมใหม่ล่าสุดนะ store ไทยมาแล้วนะรูปภาพตัวละครเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเลยนะฮะก็ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสุดปลอดภัยแนะนำร้านไปท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Summoners War ทุกเวอร์ชันนะ Ragnarok ทุกเวอร์ชันนะ Nightcall นะ Cabal FIFA อีกมากมายใน store ไทยของเรานะฮะ Black Clover จะเติมรายเดือนเกมอะไรก็แล้วแต่นะ Valorant มีโปรโมชั่นทุกวัน นะ Call of Duty นะฮะฝากด้วยสำหรับ AFK Journey นะฮะรับเติมทุกแพ็คเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแพ็คเด้งแพ็คอะไรก็ไลน์เว็บไซต์ Facebook ตามนี้เลยนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Over Top Up นะฮะไม่มีการ refund ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมครับผม ไปลุยนะฮะอันนี้ มันเป็นเอกลักษณ์อะ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะแม่งอย่างเท่นะ ไฟลุกขึ้นหัวเลยอย่างกับ Ghost Rider นะฮะ ไป นี่วิ่งขึ้นวิ่งลง นี่ก็ฟันนะผม เห็นไหมตัวละครมันไม่เหมือนใครนะครับ ดูแล้วก็ออกแนว dark dark น่าเล่นมากนะฮะ สนุกดี นี่ฮะมีส skill ลูกไฟปล่อยไปเปี้ยงนะฮะ อันนี้ก็ barrier คุ้มกายครับผม อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ เนี่ยเล่นอย่างเพลินเลยครับผม นี่ เหมือนจะเป็น action นะ มันไม่มี quest ให้วิ่งเลยนะเนี่ย เหมือนแนวลุยด่านนะครับ สกง skill มีเยอะ ผมว่าแนว Diablo แหละแต่ว่ารูปภาพมันก็อาจจะแปลกไปเนาะ นี่มี action มีสกง skill เยอะมากครับ นี่ combo ได้ครับแล้วก็วิ่งเฮ้ยปล่อย auto ได้ด้วย มี auto ครับผมดูไม่ต้องกดเองเลย นี่พอเจอบอสก็ออกมานะฮะ ก็ warp ไปเจอบอส แล้วดูบอสแม่งกราฟิกอย่างเท่นะฮะ ตัวละครมีเอกลักษณ์สุดๆเลยว่ะ ดูดิบอสตัวอย่างสวย นี่ผมชอบตรงนี้แบบเอ้ยผมต้องเล่นมือเนี่ยนี่ auto นะแล้วก็ปรับมุมกล้องนะดูดิ ไกลๆก็ได้ครับ เพื่อความสบายตานะไม่ให้แสบตาเกินไปนะครับผม นี่อย่าบอกนะผ่านแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นแรงใจกันด้วยนะฮะ ไม่อยากพลาดเกมใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน subscribe ไว้นะฮะ ลงคลิปทุกวันนะฮะสรรหาเกมใหม่ๆมาให้เรื่อยนะครับผม ใครมีเวลาว่างดูช่องผมช่องเดียวก็จบแล้วนะฮะ นำเสนอใหม่ๆทุกวันไม่ต้องห่วงนะ สำหรับคอขี้เบื่อนะ เนี่ยดูดิ อันนี้แนวแบบอินดี้เลยนะฮะ นี่ แล้วก็โดนขว้างมาจากตรงนี้นะครับอ้าวไงมาเปลี่ยนเป็นผู้หญิง อันนี้น่าจะเป็นตัวจริงเราแล้วนะฮะ นี่มุมกล้องมีหลายแบบ3มุมนะฮะ มุมหนึ่งดีกว่า มุมสองดีกว่ามั้งผมว่า เนี่ยมันเป็นเกม action auto หรือเปล่ามี quest ด้วย เฮ้ย MMORPG มี quest เหรอ น่าจะเป็นแนว RPG นะครับผม Action RPG อย่าบอกนะเกมเก็บเวล <laughs> เดาไม่ออกเลย เฮ้ย ใช่เปล่าเกมเก็บ idle เก็บเวลเหรอ มันเหมือนจะนะตอนแรกเหมือน action RPG นะอันนี้ เริ่มมี quest อย่างนี้มานะ ชัดเลย idle เก็บเวล store ไทยนะ เดี๋ยวดูสักหน่อยเนี่ยมันมีตรงนี้นะครับผม มันก็เลยชัดเลยนะ เนี่ยเราต้องอัพ อ้าวเฮ้ย เนี่ยชัดเลยครับผม แต่ภาพสวยมากนะ โอ้เหลือเชื่อ หลาย <laughs> เอาซะผมคิดเป็น action ใน RPG นะครับผม เนี่ยดูแล้วมันใช่เลย idle เก็บเวลนะ ได้แล้ว แหวน เดี๋ยวทำตามที่เขาแนะนำดีกว่านะ เราจะได้รู้ว่าทำอะไรบ้าง อ๋อใส่ก็คือ Division 2 ก็คือ เลเวล 2 นั่นแหละเนาะ เคลียร์ด่าน 1-3 เรียกบอสมา ก็ถือว่าเป็นเกมเก็บเวลที่ idle เก็บเลเวลไม่ซ้ำซากเนาะบอสมันก็หลากหลายอยู่อะ นี่ดูดิ แต่เอกลักษณ์ไม่เหมือนใครอะแค่ฉากแรกแม่งก็ตกใจแล้วอะ ทำดีเกินนะฮะ นี่ skill นี่โอ้โห อัพดีๆนะครับจะเอาทางไหนนะครับผม เพียบเลย นี่ฮะเลือกเอาดีๆ เฟี้ยวเลยอะ อย่างเงี้ยเล่นเพลินภาพสวยด้วยนะ ขอฟังเสียงหน่อยนะ อ้าว อยู่ไหนวะ นี่ไงโอ้โหมองไม่เห็น โอ้โหไม่มีภาษาไทยว่ะ มีแต่ภาษาอังกฤษนะ โอเค อ่ะรับของในซองจดหมายโอ้ เฮ้ยมันแจกเพชร150,000แต่ต้องเลเวล30ก่อนนะฮะ ปาโท <laughs> พักขนาดนะ อันนี้ยังอัพไม่ได้นะครับ แจกเพชร150,000เสียงเอฟเฟกต์ก็ เนียนหูดีครับ นี่บอสโกเลมนี่อุ่นเราแรงมากเลยนะเนี่ย จะเล่นเองก็ได้นะเล่นมือเองก็ได้เหมือนตอนแรกอะ แต่ผมว่าแนะนำ auto ดีกว่านะครับ ดีกว่าเยอะ40เลย อันนี้เร็วแน่ๆนะ อ้าว HP ก็ต้อง40เหรอ งั้นเราก็เอานี้50ภาพสวยจัดนะ เอาแล้วครับผม ระบบนี้เปิดแล้วครับ ใส่เข้าไปอีก10ไม่พอครับผม <laughs> ด่าน5ครับผม ไม่ยากโอ้โหนี่คือผมดีตรงที่ว่า มันเป็น idle ที่แบบมีบอสไม่ซ้ำกันเลยนะฮะ บางคนนี่ บางเกมมันซ้ำเยอะมาก แล้วมีปรับมุมกล้องด้วย ไปต่อครับผม ได้ skill ใหม่มาใช้มีการเปิดแต้มเปิดใบเอา skill มาใส่นะครับผมนี่ ไง ดู skill ใหม่นะ อันข้างล่างนะครับผม cooldown 3วิ เอาไป เอาเฮ้ย <laughs> เมียไม่มีอะไรวะ อ๋อเป็นลูกไฟเล็กๆวิ่งไปข้างหน้านะฮะ นี่แล้วก็ไป up skill นี่ แล้วก็เอาตรงนี้ก็ได้ครับจะได้เป็นลูกไฟใหญ่ๆ เอา up เป็นไงวะ อ๋อยัง up ไม่ได้ครับผม ใช้ไปก่อน เรียกบอสออกมา อุ้ยแตกเลยครับโคตรเร็ว <laughs> โอ้โหอย่างเฟี้ยวอ่ะ เอาละปลดล็อก skill น้ำแข็งมาให้ใช้ฟรีอีก อาจจะดีปานนั้นนะ นี่เปลี่ยนเป็นน้ำแข็งแล้ว ดูนะจะเป็นยังไง ไป อุ้ยเบาๆเนี่ย โธ่ เห็นไหมเมื่อกี้อย่างเบาอ่ะ ที่นี่ก็จะเป็นดาบน้ำแข็งแล้วตอนนี้เห็นไหม งานดีนะครับผมแม่งน่าเล่นมากนะฮะ มาลองดูสายขี้เบื่อทั้งหลายเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ gameplay คร่าวๆบรรยากาศเกมก็ประมาณนี้เลยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเกม OverTopup ของเราด้วยนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวต้อง OverTopup นะฮะเจอกันใหม่สวัสดีครับ